แฟนรายการบอกว่าเวลามาเที่ยวภูเก็ตเนี่ยโอ้โหเจอฝรั่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับเป็นเมืองเศรษฐกิจเนี่ยบางทีมาไม่รู้จักร้านเข้าร้านอาหารเจอร้านแพงๆราคาฝรั่งมีร้านถูกๆแนะนำไหมตีอ้วนมีครับวันนี้ผมพามาร้านนี้เลยนี่ขนมจีนแม่ติ่งครับ ช่วงย่านนี้มีของอร่อย สนับสนุนโดยมั่นใจทุกถังเปลี่ยนมาสั่งเวิลด์แก๊ส สวัสดีครับป้าติ่ง
สวัสดีค่ะจ้า
<laughs> หรือเขาเรียกแม่ติ่งนี่เองแม่ติ่งนี่ขายมากี่ปีแล้วฮะ
ครับ ก็รวมสิ้นแต่ได้สามสิบกว่าปีได้แล้ว
สามสิบกว่าปีเห็นบอกนี่เป็นรุ่นที่เท่าไหร่นะ
จ้ะ รุ่นที่สอง
รุ่นที่สองรุ่นแรกคือใครครับ
จ้ะ คือคุณแม่ป้าไม
คือร้านนี้ขนมจีนนะคุณผู้ชมเวลามากินเนี่ยต้องถือโอกาสครั้งแรก <laughs> ขนมจีนจานเท่าไหร่ครับ
จานตรงนี้ช่วงนี้นะยี่ห้ากับสามห้า
แถวหนึ่งจะยี่สิบห้า
ยี่ห้าแถว
เส้นจะหยุมหนึ่ง
หยุมหนึ่ง
แต่ถ้าเกิดสามห้าเส้นจะหยุมหยุม
สามห้าเส้นหยุมใหญ่
เส้นหยุมใหญ่
จ้า
มีมีน้ำอะไรให้ใส่บ้างน้ำยา
น้ำยาแกงเดี๋ยวแกงเนื้อก่อนแกงเนื้อ
แกงเนื้อ
น้ำยา
น้ำยา
แกงเขียวหวาน
อ๋อ
ไข่ปลา
ไข่ปลา
น้ำพริก
น้ำพริก
น้ำยาป่า
โอ้โห
ไทยเอ่อแกงปู
อ๋อ
แล้วน้ำชุบกะปิ
น้ำชุบกะปิคือตักอะไรก็ได้แล้วแต่ใจชอบ
อะไรก็แล้วแต่ใครชอบ
จานหนึ่งตักหลายๆอย่างได้ไหม
ได้
ก็สามห้า
สามารถเหมือนเดิม
แล้วนอกจากขนมจีนที่ตักเองแล้วเนี่ยป้าติ่งก็จะมีอย่างอื่นขายเยอะแยะเลยนี่
จ้า มีมีห่อหมกมีทอดมันมีไก่ทอดมีไข่ต้ม
อ๋อ ไม่ใช่บุฟเฟ่นะคือมีโอกาสตักเพียงครั้งเดียว
ตัก ครั้งเดียว
เคยมีใครมาตักทีเดียวทุกๆน้ำมีไหม
มันไม่มีหรอกมีอย่างสูงก็สามน้ำ
ไม่มีหรอก วันนี้แหละผมจะตักห้าน้ำ
ได้จ่ายมาหนึ่งหมื่น
แกบอกผมนะเบื้องหลังบอกว่ารีบมาถ่ายแล้วตีอ้วนเดี๋ยวมาครั้งหน้าจำไม่ได้แล้ว ขนมจีนจานเท่าไหร่
จานสามสิบห้ากับยี่สิบห้า
แกงมีกี่แกง
แกงก็มีเก้าแกง
ไก่ทอดเท่าไหร่
ไก่ทอดสิบแปด
แล้วห่อหมกห่อเท่าไหร่
ห่อหมกสิบห้า
ขนมห่อเท่าไหร่
ขนมห่อหกบาท
ไหนเสื่อมไม่เห็นเสื่อมเลยพอได้จานมาแล้วก็มาเลือกตักเอาเลยที่แม่ติ่งบอกเนี่ยจะเอาอะไรก็ได้อันนี้ก็เป็นน้ำยานะน้ำยานี่มาได้ใครที่ไม่มีน้ำยาเนี่ยมากินน้ำยาที่นี่ได้เลยแล้วก็นี่น้ำพริกขยำนี่แล้วก็นี่แกงเขียวหวาน น้ำยาปูแกงไตปลาแล้วก็น้ำพริกนี่ ราดป๊าบตะกี้เราโม้กันแม่ติ่งว่าเราจะราดห้าน้ำเอาน้ำละมุมแกงเนื้อมุมหนึ่ง แล้วก็ตามด้วยนี่น้ำยาป่าปิดท้ายด้วยน้ำพริกขยำนิดหน่อยนี่พอตักน้ำเสร็จแล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นแกงต่างๆเนี่ยนะฮะก็มานั่งกินบนโต๊ะเนี่ยแล้วคุณก็จะมีเครื่องเคียงของที่คุณสั่งมาแต่อย่าลืมสั่งนี่นะห่อหมกนึ่งร้อนๆแม่ติ่งนี่ทำเองนะฮะขายเองไม่ยอมให้ใครขายด้วยนี่แล้วก็อันนี้หากินยากอันนี้เป็นยอดหิมพานต์ก็มาก็ลองชิมดูแล้วกันเอ้าไม่รอช้าชิมเลยดีกว่าเอาห่อหมกก่อนก็บอกห่อหมกอร่อยมาก เขาบอกพลาดไม่ได้ป้าติ่งบอกว่ากรุงเทพไม่มีนี่จะกินต้องกินที่นี่ที่เดียวนะ ป้าติ่งทำไมใบมันกินแล้วฝาดลิ้นอย่างเงี้ย
อ๋อมันฝาดแล้วของมันอร่อยอ่ะ
ว้า ของอร่อยนี่
เออ
อือหือ
ถ้าไม่อร่อยมันไม่ฝาดนั่น
อืม อันนี้ใบชะมวงใช่ไหม
ไม่ใช่
ใบอะไรอ่ะ
มันปู
อ๋อใบมันปูนี่โอ้ยอันนี้อร่อยเปรี้ยวๆเวลาผมมากินผมชอบเอาใบมันปูห่อกินเป็นเมี่ยงคำเลย
ชาม่วงมันเปรี้ยวมัน
อย่าลืมแวะมาทานนะครับขนมจีนแม่ติ่งนะฮะอยู่ที่นี่เองใกล้ๆที่ว่าการอำเภอนะฮะจังหวัดภูเก็ตรีบมาหน่อยนะครับก่อน สิบเอ็ดโมงไม่งั้นหมดแน่นอนใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะ
วันนี้ผมก็มีแก๊สบรรจุ สิบห้า กิโลมอบให้ทางร้านนะครับจากเวิลด์แก๊สหนึ่งถังแล้วก็มีตุ๊กตาตี๋กวักจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวกับเวิลด์แก๊สด้วยปกติสั่งแก๊สร้านไหนครับ
ร้านสหพันธ์เกต
สหพันธ์แก๊สถ้างั้นเดี๋ยวมาภูเก็ตไปมอบให้ หนึ่งพัน บาทเลยครับร้านขนมจีนแม่ติ่งนะครับบอกว่าสั่งแก๊สร้านสหพันธ์นะครับที่จังหวัดภูเก็ตนะครับวันนี้ผมก็เลยมามอบ หนึ่งพัน บาทจากเวิลด์แก๊สนะครับ ย่านไหนมีของอร่อยของดีมีเอกลักษณ์ส่งมาที่ตู้ปนสามสิบสามปนจยานนาวากรุงเทพหนึ่งศูนย์หนึ่งสองศูนย์รับทันที หนึ่งพัน บาทจาก World Gas